ผมว่าก่อนอื่นเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ความที่ผมบอกว่าเจ้าตัว Z Flip 5เนี่ยมันไม่คุ้มค่าเนี่ยเพราะว่าอะไร ไอ้ความคุ้มค่าที่ผมบอกเนี่ยคือคุณคิดดูว่าสเปคนะครับถ้าเทียบกับเจ้าตัว Z Flip 4เนี่ยมันก็คือสเปคมันใกล้เคียงกับสเปคของปีที่แล้วตัวปีที่แล้วมากๆเลยนะครับแล้วคุณจะยังต้องมาเสียเงิน 30,000 กว่าบาทเพื่อเอาไอ้ตัวสเปคจอหน้าแค่นี้นะกล้องหน้าสเปครูรับแสงเพิ่มขึ้นมากระติ้วหนึ่งนะครับแล้วส่วนกล้องหลังเนี่ยที่เราสามารถเอามาถ่ายเซลฟี่ได้เนี่ยสเปคมาจากตัวเดิมเลยกับเจ้าตัว Flip 4นะครับเปลี่ยนแค่การวางกล้องเท่านั้นเองคือผมเข้าใจนะว่ามันอัปเดตขึ้นมามากมายนะครับจากเจ้าตัว Galaxy ตัวนี้คือ Z Flip 1นะครับดูตัวขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วมันใหญ่ขึ้นมาถึงขนาดนี้ในตัวของ Flip 5นะครับ 4-5 ปีผ่านมาเทคโนโลยีมันก็ต้องก้าวไกลก้าวกระโดดถูกไหมแต่คือคุณจะมาเสียเงิน 30,000 กว่าบาทนะคิดดูเพื่อจอหน้าถ้าเกิดจอหน้าแบบนี้นะคุณกลับไปเล่นเจ้าตัวเก่าๆของเจ้าตัว Z Fold ก็ยังจะคุ้มกว่าไหมอะ และขออนุญาตคุยพูดถึงเรื่อง hinge นิดนึงนะครับหรือว่าเจ้าตัวข้อพับมันเนี่ยนะครับส่วนตัวผมเองเลยนะที่ใช้มาเนี่ยเจ้าตัว Z Flip 5เนี่ย hinge ของมันเนี่ย smooth ขึ้นเยอะมากๆ smooth จริงๆนะครับเวลาพับเนี่ยรู้สึกว่ากางจะพับเนี่ยมันลื่นมากๆแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบ ความหนืด ของเจ้าตัว Galaxy Z Flip 4 มากกว่าเพราะว่าเจ้าตัว Z Flip 4 เนี่ยเวลา จะปิด หรือว่าจะกางเนี่ยความรู้สึก มันมีความหนืดแล้วทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการกางว่าเฮ้ย มันจะไม่มีการหลวมอ่ะเข้าใจไหมไอ้ตัว Z Flip 5 เนี่ยผมลองทั้งของตัวผมเองแล้วก็ไปลองที่ศูนย์ลองของเพื่อนต่างๆนานาเนี่ย hinge เหมือนกันเลยนะครับก็คือมันค่อนข้างจะลื่นหน่อยนะครับแต่ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคือมันก็ยังสามารถที่จะแบบ stop ในทุก step ที่เราต้องการได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่าชอบ hinge แบบไหนผมยัง prefer เจ้าตัว Galaxy Z Flip 4 มากกว่า ถ้าให้สรุปตอนนี้เนี่ยสำหรับเจ้าตัว Galaxy Z Flip 5 เนี่ย ถามว่ายังน่าสนใจไหมนะครับถ้าเกิดว่าราคามัน drop ลงมาหน่อยนะ drop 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 ลงมาเนี่ยถือว่าเป็นมือถือที่น่าเล่นมากๆเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงเบื่อไอ้พวกมือถือที่แบบ มือถือปกติอ่ะที่เฮ้ยทำไมพับไม่ได้พับไม่ต้องพับไม่ได้เนี่ยพอมือถือพับได้เนี่ยมันทำให้ความอยากเล่นมือถือเนี่ยมันเยอะขึ้น อ๋อสุดท้ายพูดถึงความไม่คุ้มค่าของมันเนี่ยนะครับซัมซุงเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมากหรือเปล่านะคือ ผมใช้มือถือมาหลายยี่ห้อมากๆนะครับแล้วมือถือที่รับสัญญาณ Wi-Fi เทพๆเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่ยี่ห้ออย่าง ASUS Zenfone ที่ใช้เนี่ยรับสัญญาณโคตรจะดีนะครับข้ามไปอีกฝั่งข้ามบ้านไปอยู่อีกบ้านหนึ่งเนี่ยมันยังรับสัญญาณได้เลยแต่ว่า Samsung เนี่ย มันจะหาสัญญาณเราไม่เจอแล้วนะหรือไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ย อันนี้ผมก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าการรับสัญญาณ Wi-Fi ของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับแต่ว่า Samsung เนี่ยอยากจะให้แก้หน่อยใช้มาทุกรุ่นทุกรุ่นผมเชื่อเลยนะครับคือถ้าเกิดว่ามือถือตัวไหนที่ไม่ใช่ Samsung นะสัญญาณเต็มนะถ้าเป็นตัว Samsung เนี่ยมือถือไอ้ตัวขีด Wi-Fi นี่มันจะ drop ลงมาขีดหนึ่งผมไม่รู้เป็นบ้าอะไรของมันเหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าแก้ไขได้แต่ผมเชื่อว่าอัปเดตมันคงแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกสิ่งที่จะแก้ไขได้คือในตัวของ Z Flip 6 ซึ่งผมก็จะซื้อแน่นอนเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าชอบก็ลืมแล้วก็แชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญนะครับก็ขอลาทุกคนก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วย ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ ใส่เคสแล้วเป็นไงล่ะ มี texture ด้วยไง